สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประกอบ Fc-M3 นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเอา ชิ้นส่วนทุกอย่างมา layout นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นหลัง อันนี้จะเป็นแผ่นข้าง แล้วเราก็เอาแผ่นหลังมาประกบแผ่นข้างได้เลยนะครับ จุดสังเกตของแผ่นข้างว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งบน หัวกับฝั่งล่างนะครับ ก็คือฝั่งล่างจะมีช่องตรงนี้ซึ่ง กว้างกว่าฝั่งบน เล็กกว่า แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นมาเลย แล้วก็ยิงน็อตทั้งหมด 6 ตัว นี่นะครับ 6 ตัว จากนั้นก็ยกขึ้นมา แล้วก็เอาแผ่นล่างมาประกบ จุดสังเกตของแผ่นล่างนะครับ ตรงนี้จะมีร่องด้านในจะไม่มีร่องนะครับ ก็ เอาเข้าไปได้เลย เราต้องใส่เฟรมหน้าก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาแผ่นล่างลงมา นี่ก็จะเป็นเฟรมหน้านะครับ
这个我现在没有啊，
ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวเรา แล้วมันก็จะเข้าล็อกไปเลย เอาให้มันเข้าล็อกนะครับ 4 มุม ตอนนี้เราก็เอาแผ่นล่างประกบลงมา เข้าล็อกเลย 4 คลิก ส่วนนี้แผ่น top นะครับ ก็จะมีตัว H เราก็ต้องเอาไขควง บิมันขึ้นมา วิธีการใส่แผ่น top นะครับ ก็ เราต้องเอา ตัว H เนี่ยให้มันเข้ากับล็อกข้างบนก่อน มันก็จะมีรูแป๊บนึงลงก่อนลงก่อนลงก่อนลง ชะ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  ลง โอเคเนี่ยจะมีร่องนะครับ3ร่อง โอเคใส่ได้ โอเคแล้วก็กดขึ้นไปก็จะเข้าล็อกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ยิงน็อต3ตัว 1 2 แล้วก็ 3ตัวที่3นะครับ ส่วนชั้นก็จะอยู่แยกตรงนี้นะครับ ก็จะมี ทั้งหมด3ชั้น และตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นวิธีการประกอบ Fc-M3 นะครับ ขอบคุณครับ